แกงคั่วหัวปลีครับ ใครมีหัวปลีอยู่เอามาแกงแบบนี้อร่อยครับ พ่อบ้านได้หัวปลีมาจากสวน ก็เอามาทำแบบนี้ครับ อร่อย เดี๋ยวมาดูวิธีทำและขั้นตอนการทำครับ พ่อบ้านจะแกงใส่ปลาทูนะครับ วันนี้ซื้อเป็นปลาทูทอด เดี๋ยวเราจะแกะเอาแต่เนื้อเขานะครับ วิธีแกะก็เราเอาช้อนเคาะๆตรงสันหลังเขาแล้วก็ตรงท้องนะครับ เพื่อให้เนื้อกับก้างเขาแยกจากกันเพื่อจะได้แกะง่าย จากนั้นเราก็ไปดึงเอาก้างออกครับ ก็จะเหลือแต่เนื้อแบบนี้ เนี่ยครับ เตรียมไว้ เดี๋ยวเราไปเด็ดยอดชะอมครับ ใครชอบมากก็ใส่มากได้เลยนะครับ เอาตามที่ชอบ จากนั้นเราไปเตรียมหัวปลีครับ พ่อบ้านจะใช้วิธีนี้บ่อยๆ คือใส่เกลือแล้วก็น้ำมะนาวลงไปครับ โดยวิธีนี้จะทำให้หัวปลีของเราไม่ดำครับ เนี่ยครับ หั่นเสร็จปุ๊บรีบแช่เลย จากนั้นเราค่อยเอามาหั่นอีกทีครับ พ่อบ้านจะหั่นเอาแกนกลางกับเกสรที่เขาแก่ๆออกนะครับ ส่วนใครที่ชอบทานก็ไม่ต้องออกก็ได้ เอาตามที่เราชอบครับ พ่อบ้านจะเอาออกแบบนี้ จากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นแบบนี้ครับ แล้วก็ไปแช่ไว้ในน้ำมะนาวของเราเหมือนเดิม เรียบร้อย เราไปเริ่มทำแกงเลยครับ เราจะใส่กะทิลงไปครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ วันนี้ใช้กะทิไปกล่องหนึ่งครับ แต่ว่าไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะ เอามาแค่ผัดพริกแกง เนี่ยครับ ผัดพริกแกงให้หอมเลยครับ ถ้าน้ำเขาแห้งๆไปเราเติมกะทิเพิ่มมาได้นะครับ ค่อยๆเติม เนี่ยครับ ผัดจนเขาหอมดีเลย พอเขาหอมดีแล้ว เดี๋ยวเราเอาเนื้อปลาทูที่เราแกะไว้ลงมาคลุกครับ เนี่ยครับ ให้เนื้อปลาทูเขาดูดน้ำแกงไปสักหน่อยหนึ่ง เนื้อเขาจะได้มีรสชาติ จากนั้นเราเติมน้ำครับ เราเติมน้ำลงไป น้ำแค่พอคลุกคลิกพอครับ เพราะแกงคั่วไม่ต้องมีน้ำเยอะครับ เพราะบ้านใส่ประมาณนี้ เอาละ จากนั้นปรุงรสเลยครับ ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำปลา รสชาติก็ชิมเอาครับ ตามที่เราชอบเลย เนี่ยครับ เดี๋ยวเราชิมรสดูหน่อยครับ แกงคั่วก็จะออกเผ็ดๆเค็มๆหวานนิดๆนะครับ เอาละ รสชาติได้ที่แล้ว เร่งไฟให้เดือดนะครับ แล้วก็เอาหัวปลีของเราใส่ลงไป ของพ่อบ้านใช้เตาไฟฟ้าเร่งได้เท่านี้ครับ เดือดไม่ค่อยแรง แต่บ้านใครมีแก๊สก็เปิดให้แรงเต็มที่เลยนะครับ หัวปลีจะได้ไม่ดำ นะครับ พยายามกดเขาให้จมน้ำ เอาละ เขาเริ่มจะสุกแล้ว สุกง่ายครับหัวปลี ต้มพักหนึ่งก็สุกแล้ว พอหัวปลีเริ่มสุก แล้วก็ใส่ชะอมลงมาได้เลยครับ ยอดชะอมที่เราเด็ดเตรียมไว้ ใส่ลงไป คนๆแป๊บเดียวครับ ชะอมเขาสุกง่ายมากครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ ปิดไฟได้เลย นี่แหละ แกงคั่วหัวปลีของเราใส่ปลาทูครับ รสชาติอร่อยเลย กลิ่นหอมมากครับ หอมกลิ่นชะอม เอาละเราไปตักใส่ถ้วยเลยครับ ใครมีหัวปลีเอามาทำเมนูนี้ได้เลยนะครับ อร่อยมาก หัวปลีก็เอามาทำแกงคั่วได้ แบบนี้เลย ตักข้าวมาเลยครับ พอดีพ่อบ้านปลูกกล้วยไว้ก็มีหัวปลีออกมาเรื่อยๆครับ ก็มาทำเมนูให้ดู ลองไปทำดูครับ ทำไม่ยากเลย เนี่ยครับ น่ากินมากๆครับ ขอบคุณนะครับ